โอ้ยละปีเอ๋ย ปีเก่าถอยลอยเคลื่อนเข้ามาเยือนคือปีใหม่นอละนาย มาบัดนี้ สคส. จากใจ ขออวยพรนอส่งท้ายแฟนๆ ให้แม่นอยู่เย็นเด้อแม่เด้อ โอ้ยนอน โอ้ยละนาม มาบัดนี้ในวาระดีถีปีใหม่มาฮอดนี้สิขอกล่าวเป็นคำกลอน ขออวยพรเป็นแรงใจฝากส่งไปถึงท่าน อธิษฐานด้วยจิตมั่นปณิธานที่สูงส่ง ใจประสงค์ต่อตั้งหวังให้ได้ซอยสูง ละว่าสาธุ สาธุ สาธุเด้อ โอ้ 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 มาบัดนี้ผู้มีฤทธิ์เดชกล้าอยู่ในโลกถึงสวรรค์ รวมบาดาลนาคาผู้ข้าขอให้มาคุ้ม ให้มาคุ้มความไว้แนวบ่ดีอย่ามีปอง เด้อแม่เด้อ มีเงินหนาค่าของหมุนได้ดอกดังหวัง ทางกายาก็ให้ตั้งแข็งแกร่งมีแฮงดัน ทางสีสันวรรณะผ่องพรรณคือจันทร์จา ทางโรคาอย่ามาแผ้วมาพานให้หมองมน มีปัญหาก็ให้หลุดรอดพ้นไปได้แม่นสู่งาน เป็นพ่อเฮือนแม่บ้านลูกหลานแก่น บ่หนีปาความกตัญญูตาแล่นมาดอกลุ่มล้อม ให้พากันมาต้อมมาดูแลเอาใจใส่ ความเจ็บเอ้ยนั้นอย่าได้ ความไข้นั้นอย่ามี ให้ยืนเที่ยงที่ลีอย่างองอมทั้งแอวขาพุ้นแล้ว เป็นคุณยายคุณตาเป็นฮ่มโพธิ์ให้หลานไว้ อายุยืนยาวได้หลายปีเอ๋ยอย่ามีป่วย คันเป็นสาวก็ให้สวยหยาดย้อย ปานนางฟ้าอยู่สวรรค์ ทางพ่อหม้ายแม่ฮ้างนั้นที่แฟนเก่า
ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ อยู่
บ้านฤๅษีศักดิ์
ฤๅษีศักดิ์ เพิ่นก็มีการเลี้ยงส่งกันแน่ เลี้ยงส่งท้ายเด้ บ่แม่นเลี้ยงส่งหยังเด้ เลี้ยงส่งท้ายปีเก่า เพื่อต้อนรับปีใหม่ เข้าสู่ศักราชใหม่ ก็อันแนวใดที่มันบ่ดีบ่งามก็ให้มันหายไปกับปีเก่า
หายไปแล้ว
ให้มันสูญสลายหายไปกับปีเก่า แล้วก็เอาแต่ความดีความงามความ อุดมสมบูรณ์ ความอยู่เย็นเป็นสุข ให้มันกลับมา ให้คืนมา ให้มันเข้ามาสู่ชีวิตเฮาในปี 2565 เอา
เด้อ กำลังเอาอยู่นี่ก็คือสดอยู่นี่ก็อิหยัง
อ่อมเอียน
อ่อมเอียนครับ อ่อมเอียน นี่ก็ต้มปลาบู่ อาหารโปรดเฮา
นี่ก็อ่อมเอียน
ตำบักถั่วบ่ทันได้เอา
ตำบักถั่วบ่
กำลังตำ
กำลังตำ
แต่ว่าเราก็บ่ทันได้เอามาแบ่ง
เอาเลยนี่แล้ว เอายา ยา ยา
ยา ยา ยาบ่นี่
ยา
อันนี้ยาบ่
ยาอายุวัฒนะ
เออ ยาก็กำลังสิ
ดำเนินการ
ดำเนินการขั้นตอนต่อไป เพราะว่าขาดยาบ่ได้เด้ พวกผู้เฒ่านี่ก็ต้องกินยา
ถูกต้องครับ
ต้องยาก่อนอาหารหลังอาหาร ขาดบ่ได้พวกผู้เฒ่าต้องกินยาก่อน
สู่สุวรรณ
เอาไปเอายามาให้หมู่
นอนหลับให้เจ้าได้เงินหมื่นเด้อแม่เด้อ
เจ้านี่หาได้เขาเหรอ
ให้เจ้าได้เงินแสนแบกไปให้ได้แก้วมณีโสต คันแม่นเจ้าปากโพดให้มีผู้ บ่มีคนถือสาให้อภัยในความเว้า ผู้ทำนาให้หมานเข้าเต็มสางจนข้างเอ็น เป็นอาเซียร้อยล้าน แต่เมียนั้นเจ้าอย่าปาเด้อพ่อเด้อ ละเนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ขอพรชัยบันดาลให้ดังปรารถนา คิดสิ่งใดให้ได้ชมสมอุรา ให้ดำรงชีวาสถานทอง ละฝากบทกลอนนอตอนท้าย อวยพรใส่ให้น้องพี่ ละให้สุขี ละให้สุขีกันทั่วหน้า ในปีนี้ แม่นสุคนเด้อแม่เด้อ เด้อยายเด้อ โอ้ยนอน โอ้ย ละนา
ถ้าปลาเจ้าใหญ่บอกแน่เด้อ สิไปเหมาเข่ง ยินข่าวเขาซาเป่งเป่ง ว่าเจ้านั้นเก่งในทางเลี้ยงปลาค่อ สิไปไสนอ ลมวอยวอย ข้อยย่างลงท่ง แต่จุดประสงค์ สิไปสอนกุ้งจับหอย แต่ข้อยได้ข่าว โคกหนองนาทางของสาวน้อย เขาซาว่าเพิ่นเลี้ยงหอย ลมพัดเย็นวอยวอย หอยลาวคือสิใหญ่